แพ็กเกจกระดาษโน้ตนะครับสำหรับกางเต็มใบที่เป็นกล่องกระดาษนะครับ ตัวนี้ของร้านเราก็มีจำหน่ายที่เดียวนะฮะ เมื่อลูกค้าได้รับไปจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับซึ่งลูกค้าอาจจะต้องพับเองนะครับวิธีการพับไม่ยากครับก็เป็นพับกล่องตามปกตินะครับเมื่อพับแล้วเนี่ยนะครับก็จะได้กล่องที่เป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ ความสูงของกล่องนะครับถ้าวัดหน่วยเป็นนิ้วนะฮะ นะครับสูงสี่นิ้วนะครับ ความกว้างนะครับก็ นะครับสี่นิ้วเช่นเดียวกัน นะครับ ตัวนี้ก็จะพอดีกับกระดาษโน้ตที่เป็น รูปแอปเปิลนะครับหรือแตงโมหรือส้มนะครับจะไม่แนะนำที่เป็นสตรอเบอรี่หรือ ผลไม้ที่มีขนาดเล็กนะครับจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ นะครับตัวนี้นะฮะ แล้วแต่ทาง ทางเจ้าภาพหรือทางลูกค้านะฮะว่าโอเคอาจจะใส่กระดาษโน้ตเข้าไปเลยหรืออาจจะมีลูกเล่นสักหน่อยนะครับเช่น การใช้ตัวฟอยล์กระดาษสีนะครับที่มีการตัดเป็นเส้นอย่างนี้ออกมานะครับแล้วก็ ใส่เข้าไปใน นะครับอาจจะเป็นสีอื่นก็ได้นะครับอันนี้ทางร้านเลือกสีออกแนวส้มๆนิดนึงนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปในกล่องนะครับเพื่อเป็นตัวรองก้นของมัน นะครับแล้วก็ เอาตัวกระดาษโน้ตนะครับใส่เข้าไป นะครับ สวยงามนิดนึงนะ ครับ นะครับใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ ก็ปิดฝากล่อง ก็เรียบร้อย นะครับสำหรับกระดาษกล่องไดคัตนะครับสำหรับกางเต็มใบให้กับแขกผู้มีเกียรติที่มาในงาน นะครับ ตอนนี้ก็แล้วแต่ทางลูกเล่นของทางเจ้าภาพว่าจะมีลูกเล่นอะไรเกี่ยวกับบนกล่องหรือฝากล่องอาจจะติดติดสติกเกอร์บ่าวสาว นะครับ ฝาก็ได้ นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ดีไซน์เลย